มันมีความรู้สึกชนิดหนึ่งนะคะ ที่พบเห็นได้เป็นประจำในหมู่คนทำงาน นั่นก็คือความรู้สึกชนิดที่ว่า ฉันรู้สึกว่าตัวเองเก่งไม่พอ ฉันรู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถไม่พอที่จะทำงานชิ้นนี้ให้มันเกิดขึ้นให้มันสำเร็จลุล่วงได้ แล้วเวลาที่เรารู้สึกแบบนี้เนี่ย มันทั้งลำบากใจแล้วมันก็รู้สึกหงุดหงิดตัวเองไปพร้อมๆกันนะคะ เวลาที่เราคิดวนไม่รู้จบในลักษณะนี้ แทนที่เราจะใช้พลังงานความทุ่มเทของเราใส่ลงไปกับการทำงานได้เต็มที่ เรากลับจะต้องสูญเสียพลังส่วนนี้ไปกับการคิดวนไม่รู้จักจบจากสิ้น ข่าวดีก็คือมันมีแนวคิดอยู่แนวคิดนึงค่ะ ที่จะช่วยให้เราปรับโฟกัสของเราให้กลับมาอยู่กับเป้าหมายของเราได้ แนวคิดนี้มีชื่อเรียกว่า The Enjoyment Cycle หรือว่าวงจรแห่งความสนุกค่ะแนวคิดของ The Enjoyment Cycle หรือว่าวงจรความสนุกก็คือว่า เมื่อเราทำบางสิ่งบางอย่างบ่อยครั้งเข้า มันจะเกิดความก้าวหน้า ผลลัพธ์ออกมาดีขึ้น เราก็จะรู้สึกสนุกมากขึ้น เกิด motivation มากขึ้นค่ะ สรุปเป็นวงจรได้ง่ายๆแบบนี้นะคะว่า เมื่อเราลงมือทำซ้ำ ทำบ่อยๆ พอเราจับทำบ่อยเราก็จะจับจุดได้ พอเราจับจุดได้เราก็จะทำได้ดีขึ้น พอเราทำได้ดีขึ้น ผลลัพธ์ที่ออกมามันก็จะดีขึ้นพอเราเห็นผลลัพธ์ว่าออกมาดีขึ้น เราก็จะรู้สึกมากขึ้น แล้วเราก็อยากที่จะทำซ้ำขึ้นอีก ในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่าเราทำน้อยครั้ง เราก็เลยจะทำได้ไม่ค่อยดี พอทำได้ไม่ค่อยดี ผลลัพธ์ที่ออกมาก็เลยไม่ดี พอผลลัพธ์ออกมาไม่ดี เราก็ไม่สนุก รู้สึกไม่สนุก พอไม่สนุกก็ไม่อยากจะทำ วงจรมันก็จะหมุนวนอย่างนี้อยู่เรื่อยไปนะคะ จุดสำคัญอยู่ที่ว่าคุณเลือกที่จะหมุนวงจรไปทางฝั่งไหน การที่เราลงมือทำซ้ำบ่อยๆเนี่ย ในที่สุดเราก็จะจับจุดได้ พอเราจับจุดได้ เราจะเกิดการเรียนรู้ เมื่อเราเกิดการเรียนรู้ เราก็จะทำมันได้ดีขึ้นค่ะ ทีนี้คนทำงานก็ดี ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะสาขาก็ดี มีคนจำนวนเยอะมากเลยนะคะ ที่คิดว่าตัวเองเก่งไม่พอ มีความสามารถไม่พอที่จะทำให้งานตรงหน้าเนี่ยสำเร็จเกิดขึ้นมาได้ ภาษาอังกฤษมีชื่อเรียกอาการนี้ว่า imposter syndrome ก็คืออาการนี้เลยค่ะของคนที่คิดว่าตัวเองเก่งไม่พอ แต่ถามว่าเขาเก่งไม่พอจริงไหมเนี่ย ก็ไม่จริงนะคะ เราเป็นคนนอกมองเข้าไปเราก็จะเห็นว่าคุณคนเหล่านี้เนี่ยมีความรู้ความสามารถประสบการณ์ พวกเขามีความสำเร็จในอดีต ผลงานดีๆในอดีตมากมาย แต่ว่าพอคนกลุ่มนี้เขามองตัวเองอะ เขาก็จะมองว่าผลงานดีๆเหล่านั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะฝีมือของเขาหรอก โชคช่วยมากกว่า โอ้ ตอนนั้นมันบังเอิญ ตอนนั้นก็แค่โชคดี เราลองมาดูอาการ imposter syndrome ชัดๆดีกว่าว่ามีอะไรบ้างค่ะ อันที่1 พวกเขาจะสงสัยว่าตัวเองเป็นคนมีความสามารถจริงหรอ อันที่2 พวกเขาจะสงสัยว่าผลงานดีๆในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันดีเพราะฝีมือ เพราะความสามารถของพวกเขาจริงหรอ อันที่3ก็คือ พวกเขาเชื่อว่าตัวเองมีคุณสมบัติไม่เพียงพอที่จะยืนอยู่ตรงนี้ ทำหน้าที่ตรงนี้ รับตำแหน่งตอนนี้ ดูแลความรับผิดชอบแบบที่ตัวเองถืออยู่ตอนนี้ อันที่4 พวกเขาจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนลวงโลกค่ะ ฉันเป็นใครหรอ ถึงได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ ถึงมาทำสิ่งนี้อยู่ ฉันกำลังหลอกลวงโกหกคนทั้งโลกอยู่นะ การก้าวข้ามอาการ Imposter Syndrome น่ะไม่ง่ายนะคะ ต้องใช้เวลา แต่เมื่อเราเข้าใจแนวคิดของ The Enjoyment Cycle แล้วเราหยิบวงจรความสนุกไปใช้แบบหมุนให้ถูกด้าน มันจะค่อยๆเป็นการสั่งสมความมั่นใจของเราขึ้นมาค่ะ เราจะเริ่มมั่นใจในความสามารถของเรามากขึ้น และเราก็จะก้าวข้ามสิ่งที่เข้ามาท้าทายเราได้ในที่สุด แล้วเราจะหยิบวงจรแห่งความสนุกไปใช้งานจริงในชีวิตและการทำงานของเราได้ยังไงใช่ไหมคะ มาดูขั้นตอนกันค่ะ ขั้นตอนที่1 ให้คุณตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่า ที่คุณว่าตัวเองไม่เก่งไม่เก่งไม่เก่งนั้น อะไรล่ะ ที่คุณไม่เก่ง พูดชื่อทักษะนั้นออกมาให้ชัดๆค่ะ ทักษะอะไรที่คุณคิดว่าตัวเองยังไม่เก่ง เช่น พรีเซนต์ไม่เก่ง รักษาเวลาไม่เก่ง แบ่งงานไม่เก่ง หรือว่านำทีมไม่เก่ง ปิดการขายไม่เก่ง อะไรล่ะ พูดชื่อทักษะนั้นออกมาให้ชัดๆ พอเราชัดเจนกับตัวเองแล้ว มันจะเป็นการกำหนดทิศทางว่า แล้วเราจะไปทางไหนต่อ เราจะทำให้มันให้ดีขึ้นได้ยังไงค่ะ ขั้นตอนที่2 ให้คุณลองให้คะแนนตัวเองดูค่ะ ว่าทักษะที่คุณมีอยู่ตอนนี้ คุณจะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่จาก1ถึง10 อันนี้ก็แล้วแต่คนเลยนะคะ บางท่านก็อาจจะให้คะแนนตัวเอง3 บางคนก็อาจจะให้5 บางคนก็อาจจะให้8 ก็แล้วแต่ความรู้สึกของตัวเองเลยค่ะ ว่าด้วยทักษะที่มีอยู่ตอนนี้คุณจะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ จากนั้นขั้นตอนที่3 ให้คุณหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองเก่งขึ้นค่ะ ลองหาวิธีลองทำดู ลองหาวิธีลองทำดู ปรับปรับปรับ แล้วก็ทำซ้ำนะคะ จนเจอวิธีที่มันเหมาะกับคุณมากที่สุด ในระหว่างนี้เนี่ยก็จะต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ ให้เวลาตัวเองได้พัก ให้เวลาร่างกายตัวเองได้ฟื้นฟูด้วย อย่าหักโหม แล้วก็อย่าใจร้ายกับตัวเองมากเกินไปค่ะ ขั้นตอนที่4 ถามคำถามออกไปยังคนที่คุณรู้ว่าเขาเก่งทักษะนี้มากกว่าคุณ เวลาที่เราถามอะไรออกไปเนี่ย เรากำลังสร้างการเรียนรู้เฉพาะสำหรับตัวเราเองนะคะ ดังนั้นสงสัยให้มาก ถามคำถามออกไปค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ไปรับกำลังใจดีๆ จากผู้คนดีๆ ที่อยู่รายล้อมคุณค่ะ แล้วกลับมาทำซ้ำ ทำให้การเรียนรู้และฝึกฝนทักษะนี้กลายเป็นเรื่องสนุก ทำให้มันเป็นเกมที่ท้าทายตัวคุณเองว่าอยากจะทำให้มันดีขึ้น จำไว้ว่าที่เราทำทั้งหมดนี้กันมาเนี่ยไม่ใช่เพื่อเพราะทำให้มันออกมาเพอร์เฟกต์นะคะ แต่ทำเพื่อให้มันเป็นการสร้างอุปนิสัยของการลงมือทำซ้ำอย่างสม่ำเสมอ เพราะเมื่อเราลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างสม่ำเสมอแล้ว มันจะทำให้เราสังเกตเห็นจุดเล็กๆที่เราไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน และเมื่อเราสังเกตเห็นนั่นคือเราจับจุดได้ เราเกิดการเรียนรู้แล้ว เมื่อเกิดการเรียนรู้แล้ว เราจะทำมันได้ง่ายขึ้น ได้ดีขึ้น แล้วก็ได้สบายขึ้นค่ะ ดังนั้นไม่ต้องกลัวนะคะที่จะต้องลงมือทำ เพราะว่ามีแต่การลงมือทำซ้ำเท่านั้นแหละที่จะช่วยลับคมฝีมือของคุณให้มันแหลมคมขึ้นได้ แล้วก็เป็นการสะสมความมั่นใจในการลงมือทำของตัวเองให้มากขึ้นไปด้วยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันโอเคมากๆเลยนะว่าหลังจากที่คุณทำซ้ำไปแล้วเนี่ยคุณยังให้คะแนนตัวเองไม่ใช่10เต็ม เพราะว่าลองนึกดูดีๆนะคะว่าถ้าก่อนหน้านี้คุณให้คะแนนตัวเองทักษะตัวเองที่3แต่มาวันนี้คุณให้ตัวเองที่5หรือว่าที่7การที่เราเห็นคะแนนขยับขึ้นเนี่ยมันคือความก้าวหน้าแล้วนะ นั่นแปลว่าคุณลงมือทำมันมากขึ้น คุณสนุกกับมันมากขึ้น คุณมี motivation มากขึ้น และผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณทำมันออกมาดีขึ้นด้วย ดังนั้นไม่ได้10คะแนนเต็มก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ พอเราเข้าใจแนวคิดของ The Enjoyment Cycle แล้ว และเราก็หยิบวงจรแห่งความสนุกนี้ไปใช้งานจริงในการลงมือทำซ้ำ นั่นคือเรากำลังสะสมความมั่นใจในการลงมือทำสิ่งนั้นๆของเราอยู่ค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆก้าวข้ามผ่านอาการ Imposter Syndrome ของเราไปทีละนิด การไม่ปล่อยให้เสียงในหัวมายับยั้งเรา แต่เราเลือกที่จะลงมือทำนั่นคือการหมุนวงจรแห่งความสนุกไปยังทิศทางที่ถูกต้อง และมันก็จะพาเราเดินไปข้างหน้าค่ะ นัดหวังว่าเนื้อหารายการในวันนี้จะเป็นประโยชน์ หวังว่าคุณจะมองเห็นว่าวงจรแห่งความสนุกมีความเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้การทำงาน และก็การใช้ชีวิตของเรามากขนาดไหนค่ะ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังได้นะคะ ด้านล่างนี้เลยว่าคุณจะหยิบวงจรแห่งความสนุกไปใช้งานกันยังไงบ้าง วันนี้ขอบคุณมากๆที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ